ข่าวต่อไปก็เช่นเดียวกันค่ะ ท่านผู้ว่าของเรานะคะก็ได้ร่วมกับทางปภ.มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ วันที่ 27 มกราคม 2557 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายเพิ่มวิทยากันททรง หัวหน้าป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ได้นำผ้าห่มกันหนาว มอบให้กับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สาขาแม่เสรียง จำนวน 1,000 ผืน และสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 แม่ฮ่องสอน อีกจำนวน 500 ผืน ทั้งนี้เพื่อบรรเทาความหนาวเย็นให้กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามหน่วยอนุรักษ์ และพื้นที่ป่าในการรักษา และดูแลทรัพยากรป่าไม้ของพื้นที่แม่ฮ่องสอนค่ะ นายสุรพล พนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า ในปีนี้อากาศหนาวเย็นมากกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติ ภัยหนาวทั้ง 7 อำเภอ และมีราษฎรหลายหมื่นคนที่ประสบภัยหนาว ซึ่งทางจังหวัดได้นำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้แต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือราษฎรให้ได้ความอบอุ่น โดยเฉพาะพื้นที่สูงจะมีอากาศหนาวเย็นมาก โดยในปีนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศว่าจะหนาวเย็นไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ และอาจจะมีหิมะเกิดขึ้นได้ค่ะ ค่ะก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของภัยหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งขณะนี้อุตุนิยมวิทยาก็ได้ออกมาพยากรณ์แล้วนะคะ ว่าจะมีความหนาวเย็นไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ไม่แน่ค่ะประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะที่แม่ฮ่องสอนก็อาจจะมีหิมะตกได้นะคะ